โอ้เก่งไงเนาะ
เช้านี้นะครับผมสวัสดี อันนี้ต้นอะไรนะโฮเมน อันนี้ต้นอะไรนะ อันนี้ในบรรดาเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อที่เราเอาออกจากห้องอบนะครับ
นั่น
เช้าเช้านี้เราเสร็จนะครับหนุ่มเกษตรจะพามาดูไม้เนื้อเยื่อที่เราออกนะครับ เอาออกจากห้องอบ เพราะว่า ทยอยนะครับทยอยสั่งเนื้อเยื่อมาจากต่างประเทศเรื่อยๆนะ นะครับ ไม้ก็จะเป็นไม้ทั่วไปนะพี่ๆเพื่อน ไม้ทั่วไปนี่แหละ แต่สร้างจำนวนนะครับ เป็นราคาได้ราคาหมดแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิโกเนียมหรือฟิโล ใบเงิน นะครับ แล้วไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นี่ สวยงามเหมือนกันเป็นสีช็อกโกแลตเนาะ ลายเส้นก็สวยเหมือนกัน ถ้า ใบใหญ่ๆมาจะออกแบบคล้ายๆ แบบกำมะหยี่ด้วยนะ สวยเหมือนกัน ไม้แปลกๆนะครับมันก็จะฟิโลอะไรนะน้องผมเห็น
ซินเดอเรลล่า
ซิโลนิล่า นะครับ สวยเหมือนกันพี่เพื่อนท่านไหนสนใจนะนะครับ กระถางละแปดร้อยเอาไปเลย เนี่ยนะครับเฮ้ยตัวนี้ก็ด่างนี่หว่าน้องน้องผมเห็น เอาได้ตัวด่างแล้ว ด่างนิดๆหน่อยๆ
ดังน้อยแต่ดังนะ
อ่าติดด่างหน่อยนึงนะครับ เอาไปเลี้ยงรุ่น ซิซินโดนิล่าใช่ไหม
ซินโดเรลล่า
อ่าซินโล เดล่า
ซินเดอเรลล่า
อ่า นะครับ
ซื้อซื้อเขาสิคือหนังการ์ตูนนะ
แล้วก็ มามีเนาะ เนี่ยท่านไหนสนใจนะครับ กระถางละแปดร้อยทุกชนิดเลยนะครับซิโรนิล่าแล้วก็มามีอีเนาะ มันก็ติดด่างนะไอตัวนี้ก็ติดด่างเหมือนกัน ดูดูสภาพไม้เนื้อเยื่อเรานะครับ ในสวนเราก็ ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าสวยมากนะครับ ผมเนี่ย วัสดุปลูกยังไง ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีพิษมอสกับเพอร์ไลท์อย่างเดียวนะครับ ไม้ที่เราเลี้ยงในห้องอบ นะครับ เราไม่ได้ใช้วัสดุปลูกชำที่แตกต่าง ไม่ได้ไม่ได้ใช้พวกมะพร้าวสับนะครับ ผม เพราะว่าเราเลี้ยงในห้องห้องอบ พอต้นไม้เขาโตมาเราเอาออกมาไว้อากาศธรรมชาตินะครับ ถึงจะมา อีกสักพักนะครับ เลี้ยงอีกสักพักถึงจะเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพวกมะพร้าวสับพวกวัสดุปลูกชำ แบบใหม่นะครับ ผม เพราะว่า ถ้าพิษมอสกับเพอร์ไลท์นะ ถ้าเรารักษาความชุ่มชื้น ไม่ดีนะครับ พวก เนื้อดินพิษมอสเนี่ยมันจะแห้งไว แห้งแห้งแล้วพอเวลารดน้ำมันเข้ายากเนาะใช่ไหมน้องผมเห็น การรดน้ำรู้สึกว่า เปียกชุ่มยากนะครับ เลชิเกตก็มี เนี่ย หลายคนหลายท่านนะ นะครับ พี่ๆเพื่อน ใช้ดินปลูกยังไงหนุ่มเกษตรทำไมไม้มันสวยจังนะครับ เราไม่ได้ใช้ดินปลูกอะไรแต่ว่าเราเลี้ยงไม้นะครับ ควบคุมอุณหภูมิ เนี่ยเราเลี้ยง ไว้ในอุณหภูมิที่ใช้ความร้อนสูงเนาะ กี่องศาน้องผมเห็น คร่าวๆในในในห้องอบสามสิบเจ็ดได้ไหม
ในห้องอบเหรอ
สามสิบห้า
ห้าเกือบถึงสี่สิบ
สามสิบห้าเกือบถึงสี่สิบนะคร่าวๆประมาณนี้แหละพี่ๆเพื่อนบางทีมันก็ไม่แน่นอนอยู่ที่สภาพอากาศด้วย
เกือบสี่สิบห้า
ฝั่งนี้ฝั่งน้องโฮเมนนะนะครับ มามีอีกนะครับท่านไหนสนใจนะครับ คนไหนสนใจ
ต้นใหญ่
นะครับสะสมพวกฟิโลนะครับผมมอนเตล่า ตัวนี้มอนเตล่าอะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้อีกอะ
เหมือนกันเลยนี่
เนี่ยใบแฉกๆอย่างนี้นะครับไม้ใบเขียวแต่สวยงาม
นี่งาม สายล่างเลย
เนี่ยกลายร่างแล้วนะครับใบแฉกแล้วเอาจับให้ดูดิน้องโฮเมนเนี่ย จะเป็นไม้ไม้เลื้อยนะครับผมถ้าแปลงร่างก็จะสวยนะครับใบแฉกเนี่ย
ลักเลย
อ่าขึ้นหลัก เนี่ย นะครับกระถางละแปดร้อยเอาไปเลย นะครับ แยกค่าส่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ท่านไหนสนใจก็ เอาไปเลี้ยงนะครับเพื่อความเพื่อความสวยงามนะครับตัดทำจำนวนไป นะครับขายราคาถูกๆไม่จำเป็นต้องขายไม้แพงเสมอไปพี่เพื่อนนะครับ เราเลี้ยงไม้ให้ได้ทุก ทุกสไตล์นะนะครับไม้ราคาสูงบ้างถูกบ้างสะสมกันไปนะครับผม เนี่ยเพื่อสร้างรายได้ โอ้สวยมากไม่มีอีก แล้วก็ไอตัวไหนอีกอ่ะ โอ้ นักราชดำ นะครับโลโกเซียเราก็สวย เนี่ยตัวนี้น่าเก็บน้องผมเห็น ไอ้มอนเตล่าตัวนี้น่าเก็บมาก ใบเขียวปิดเลย นะครับ ดูดูนะถ้าเผื่อมีด่าง เผื่อ แปลกๆบ้าง ติดด่างใช่ไหม ไม้เราเยอะมากนะครับ เยอะ ฟิโลใบใบเงิน แต่ก่อนดั้งเดิมเลยนะครับผม ฝั่งนี้จะเลี้ยงนะครับทีแลนเซียนะทีแลนเซียอย่างเดียวเลยแต่ทีนี้ทีแลนเซียรู้สึกว่าเงียบเหงานะครับ ค้าขายก็ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่เนาะ นะครับเป็นไม้อากาศ แต่ก็มีติดติดติดไว้บ้างเนาะนะครับบางคนเขาก็ชอบสะสมกันนะครับผม
ก็จะมักซื้อไอ้นี่กิตัน กิตันแล้วก็ยูดันซา
อ่าเขาซื้อพวกดอกดอกดอกสวยใช่ไหม ดอกเขาเวลามีดอกมีอะไรมันสวยงาม
แต่ก็ยูดันซาหน่อยนะข้างหน้า
อืม แล้วก็มีอะไรอีก นะครับประมาณนี้แหละอย่างซิงโกเนียมนะครับแล้วก็จะเป็นพวกดูเบีย ดูเบียราคาสูงมาก นะครับ ราคาแพง แล้วก็ปูสนิม เนี่ยเราเก็บนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่ง ประดับตกแต่งนะครับสร้างมูลค่าให้ไม้ นะครับไอเดียน้องโฮเมนแล้วก็ อ่าทีมงานคนเกาหลีนะครับผม เนื้อเยื่อเราไม่มีไม่มีตัวด่างเลยใช่ไหม
แล้ว
อ่าหมดแล้ว ดู ด้านล่างก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์นะครับ ไอ้ตัวนี้เสน่ห์จันแดงไหมหรือว่าเสน่ห์จันนาคน้องเหม็นแดงๆเนี่ย
จันหน้าครับตัวเดียวกันแค่นี้แค่แยกกอออกมาจากแม่เขาเฉยๆ
จันนาคไหม อืม
พวกพวกที่เป็น
ไอ้นี้แต่ว่าบรรดานี้ก็คือเป็นเนื้อเยื่อหมดเนาะ
แม่แม่เนยเหมือนแค่แยกออกมานั่นน่ะต้นหน่อยมันอยู่ฟังทั้งคุณ
อืม เออ
ทั้งจากตัด
สวยนะครับเนื้อเยื่อตัวไวมากเฮ้ยทำไมมันแดงอย่างนี้ดิ
ที่กายล่างหมด
เนี่ยนะครับ
เนี่ยชนิดเดียวกัน
ชนิดเดียวกันพี่เพื่อน เนี่ยปลูกเลี้ยงไว้นะครับ รอดก็เอาส่วนที่รอดเนาะตัวที่ไม่รอดก็ปล่อยไม้เราเยอะจัด
โอ้ยพอจะค้นไปจิ้มหมดท่านั้นมือหลายพอ
<laughs>
นี่ ยังไม่ไหว
เลี้ยงไม่ไหว เนี่ยเราซื้อกระถางมานะครับ
ไม่พอ
ซื้อกระถางมาก็จะตกแต่งประมาณนี้แหละ อืม
ต้นไม้สามพันวอน
บอนสีมาใส่กระถางนี้ก็สวยเนาะ
เปลี่ยน เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยเห็นไหมงามเลย
อืม เกาหลีก็ชอบซื้อแบบนี้นะครับซื้อแล้วไปตั้งเลยนะครับไปตั้งโชว์เลย เฮ้ยตัวนี้ก็สวยเนี่ยไอ
เออ เปิดอย่างนู้นเนี่ยแต่ว่านี่เท่นี่เท่
ไอ ต้นไผ่อะไรนะไผ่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 จีนไผ่อะไรเนี่ย
เนี่ยเป็นสิ่งงาม
หลายคลาสสิกนะครับปลูก หลายสไตล์ ตัวนี้ก็สวยเนาะ
อืม
ดูราคานะครับหกพันเฮ้ยหกหมื่นแล้วเนี่ย
หกหมื่น
นะครับ
หกหมื่น
หกหมื่นแล้วบอลสีล่ะบอลสี
หกหมื่น
หก หกหมื่นเช่นกันนะครับ เนี่ย สร้างมูลค่าให้ไม้นะจากไม้ราคาถูกๆนะครับเราก็ สร้างนะครับไอเดียดีๆนะ ปลูกให้ลูกค้าได้ซื้อนะครับสร้างมูลค่าให้ไม้ด้วย นี่หากระถางที่สวยนะครับเอาแบบคลาสสิกหน่อยเนาะ นี่แหละพี่พินเพื่อนนะครับจากหลักร้อยกลายเป็นหลักพันนะครับก็สามารถทำได้พวกอะไรนะเอ่อ สับปะรดสีอย่างเงี้ยนะครับ
ห้าหมื่นเลยเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ห้าหมื่นได้เหรอ
ห้าหมื่นวอนเหรอ
นี่นะครับ ห้าหมื่นวอนโอ้พันกว่านะครับผมหลักร้อยกลายเป็นหลักพันพี่พินเพื่อนนี่คือไอเดียอ๋อใครเราเราใครยักยักมาเนี่ยเอ้ยน้องแมมเอ้ย
พันกว่าบาทเลยนะ
น้องแมม หาไม้มาเซ็ตนะไม่มีอะไรทำก็ถ่าย คลิปให้ พี่ๆเพื่อนดูอ่า นะครับเนี่ย อันนี้ก็สามหมื่น นะครับราคาหลักพันเลยนะพี่ๆเพื่อนเนี่ย มาโกเดสเราก็มี
ออกไปแล้วเนี่ย
ถ้าท่านใดสนใจนะครับผม ใครสนใจก็ สั่งได้นะครับหรือว่าจะเป็นไม้แขวนก็ได้ก็มี อืมไม่ต้องปลูกนะครับเอาไปให้ลูกค้าเห็นเลย ยังไงก็สวย สัจนิมมาทำไม
ให้ได้ ตาโก้
อืม
ออกโก้
อืม เออ
โอ้ยสิฮู้สิเนาะมันสิใหญ่ยามใดเจ้าก็ได้คัน
นี่นะครับ
บอกต้นไม้ใหญ่ได้บ่ให้เจ้าเลี้ยงยากดอก
ทำอย่างนี้นะครับซินเทียอ่าติลันเซียแล้วก็พวกสับปะรดพวกอะไรนะครับผมทำตกแต่งใส่ไม้ใส่อะไรไปยิงใส่ไม้นี่ก็สวยนะตอนราคาเท่าไหร่น้องเวียนนี่ โอ้โหน่าจะแพงมา ราคา หกร้อยไหม
นี่ อันนี้หมื่นหมื่นวอนบ่สองสองหนึ่งหมื่นวอน
อืม ไอวี่นะครับไอวี่ไอวี่
เนี่ยไม้ราคาถูกเปลี่ยน
เนาะไม้ราคา
สามหมื่นห้านะ
โอ้โหราคาเป็นพันเลยเหรอ นะครับผมอันนี้อะไรนะ
เอ้ยผู้แอปเปิลเหรอ
เออไม่ใช่ไอ้ภูบาซิน
ไอ้มาเบิลเออ
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ ราชินีหินอ่อน
เออ
นะครับ ราชินีหินอ่อนนะครับราคาเป็นพันเลยนะพี่พี่เพื่อนเป็นเงินไทยนะ
หก
อันนี้เงินอะไรมาขาวเนี่ยหกหมื่น
หมื่น
เออหกหมื่น
แอมพันห้าพันหกบุหรี่นี่
อืมเนี่ยหกหมื่นนะครับ ยกไปเลย อันนี้ภูลงยาเท่าไหร่หมื่นสองเอ้ยแสนสองนู่นสามพันนะครับผม
แสน สอง
ยกไปเลยนี่คือเราสร้างมูลค่าให้ไม้นะครับอันนี้เสือพราน แล้วเสียเสือพรานเท่าไหร่ ห้าหมื่นได้เหรอน้องเห็น
อืม
บอลสีหกหมื่น
เนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับผมก็ เพิ่มมูลค่าเพิ่มราคานะครับไม้นะพี่ๆเพื่อนไม่จำเป็นต้องราคาแพงเสมอไปนะครับผมเรานำไม้ราคาหลักร้อยราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับมาทำ ออกไอเดียนะครับท่านถ้าท่านไหนมีร้านนะครับผมมีหน้าร้านมีอะไรนะครับตบประดับตกแต่งให้ลูกค้าได้ซื้อเรื่องไม้นาอย่างเงี้ยเห็นไหม ราคาเป็นแสนห้านะพี่บินเพื่อนนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ถือว่าสวยงาม นะครับ สวยงามมากๆนะฮะ อันนั้นอันนั้นอะไร อืม สวยสวย นะครับประมาณนี้แหละสวยงาม ไอเดียนะครับไอเดียดีๆ นะไอเดีย อันนี้ก็สวยงามมากๆนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรอัปเดตให้ดูนะครับสร้างกำลังใจให้กับพี่ๆเพื่อนนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ